สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะนำเสนอทอดปลา สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ยายไก่จะนำเสนอเมนูผัดปลาเปียกนะคะ หรือว่าผัดปลากระเบน อันนี้ก็เป็นปลาที่ย่างแล้วนะคะ เป็นปลาเปียกที่ย่างแล้วนะคะ ก็จะมีเครื่อง พริกไทยอ่อนนะคะ มีพริกแกงคั่วด้วยนะ กระชายใบมะกรูดฉีกฝอยนะคะ เดี๋ยวเรามาผัดกันเลยนะคะ มารับชมกันเลยจ้า วันนี้จะนำเสนอเมนูผัดปลาเปียกนะคะ กระทะของเราก็ร้อนแล้ว กระทะของเราก็ร้อนแล้วนะคะ ใส่น้ำมันพืช ใส่น้ำมันพืชลงไป
ไก่ลองนี้เนี่ยย่างนี้
อืม แล้วก็จะผัดกระเทียม
จะอร่อยไหม จะอร่อยไหมลองย่างนี้
โอ้ย
อะไรนะ
เราก็ผัดกระเทียม
ไอ้อันนี้ไม่กินปลาทูกินไปหน่อยเดียวนะ
ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ มา อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงคั่วนะคะ พริกแกงคั่ว พริกแกงคั่วของเรา ใส่ไปหมดเลยก็ได้นะใส่ไปหมดเลยพริกแกงคั่ว พริกแกงคั่วนะคะ เมนูผัดปลาเปี๊ยก ปลาเปี๊ยกกับปลากระเบนก็อันเดียวกันนะจ๊ะ ผัดพริกแกงให้หอม แล้วก็จะใส่น้ำหน่อยนึงเนาะ กันไม่ให้มันฉุนเนาะ ใส่น้ำเปล่าไปสักหน่อยนะคะ วันนี้ไม่ได้เตรียมน้ำนะ อ่ะ ยกแกลลอนใส่เลย นี่ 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 น้ำเป็นขวดก็มีนะ จะเขียดลงไปเอาเนาะ เอาน้ำถังนี่แหละอ่ะ ปกติก็จะใช้น้ำขวดเนาะ มีทั้งสองอย่างเนาะ มีทั้งน้ำถังน้ำขวดเนาะ มา เมนูผัดปลาเปี๊ยกนะจ๊ะ ผัดพริกแกงให้มันหอม ผัดพริกแกงให้มันหอมนะจ๊ะ เติมน้ำไปนิดนึงก็ได้นะ เติมน้ำไปนิดนึงให้มันจัด เปิดเครื่องระบายอากาศแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาเปี๊ยกของเรานะจ๊ะ ปลาเปี๊ยกของเรา ซื้อแบบเขาย่างมาแล้วนะ ซื้อแบบเขาย่างมาแล้วนะ ปลาเปี๊ยก ซื้อแบบเขาย่างมามันจะหอมเนาะ เราก็มาใส่เครื่องปรุงไปเลย มันจะได้เข้มข้น ใส่เครื่องปรุงไปในตัวเลยนะจ๊ะ มันจะได้เข้มข้นนะจ๊ะ รสดีนะคะ รสดีใส่ลงไปนะ อย่างนี้รสดี อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทรายเด้อ น้ำตาลทราย อันนี้คือน้ำตาลทรายนะจ๊ะ น้ำตาลทราย ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะหวานเนาะ ใส่จะได้เติมน้ำอีกนิดนึงนะ มันแห้งไปเนาะ มันไม่เข้าเครื่องเนาะ แห้งเกินไปไม่เข้าเครื่อง ใส่ให้เป็นน้ำหน่อยนะ ได้จานมาเริ่มเลยนะ ผัดพริกแกงปลากระเบนย่าง เรียกอีกอย่างหนึ่งเขาก็เรียกว่าปลาเปี๊ยกนะคะ ลุก จามไปไกล เราก็จะมีมะเขือพวงด้วยนะจ๊ะ มะเขือพวง นี่ก็คือมะเขือพวงนะจ๊ะ เดี๋ยวขอเด็ดมะเขือพวงแป๊บนึงเด้อพี่น้องจ๋านี่ มะเขือพวงด้วยจ้ะ ลืมไปว่าต้องใส่มะเขือพวงหน่อยนึงนะ อ่ะ เด็ดมะเขือพวงใส่ลงไป ลืม ลืมเด็ดไว้เนาะมะเขือพวงเนาะ มะเขือพวงนี่ก็ปลูกเองด้วยจ้าพี่น้องจ๋า ใส่มะเขือพวงไปหน่อยมันจะได้สุก ชอบกินมะเขือพวงแต่จะลืมเนาะ ใส่มะเขือพวงไปด้วยมันจะได้อร่อยนะจ๊ะ ผัดให้ ปลาเปี๊ยกเขาย่างสุกมาแล้วนะ คือเขาย่างสุกมาแล้วปลาเปี๊ยกนี่ผัดไป เดี๋ยวเราก็จะมาใส่พริกไทยใส่กระชายซอยนะจ๊ะ แซ่บหลายเด้อ อันนี้ก็ใส่ลงไปนะ เป็นมะเขือพวงนะจ๊ะมะเขือพวง อันนี้ก็จะเป็นพริกไทยนะ เป็นพริกไทยกระชายซอยนะจ๊ะใส่ลงไปเครื่อง ชอบกินพริกไทยเยอะๆ ใส่ลงไปนะจ๊ะพริกไทย ผัดแห้งๆเลย ยายไก่ชอบกินมากเลยนะพริกไทยอ่อนเนี่ยอร่อย เดี๋ยวเราก็จะมาใส่โหระพานะจ๊ะ ผัดไปเรื่อยๆให้มันหอม หอม หอมน่ากินจริงๆเลยนะ ยายไก่ก็ลืมใส่มะเขือพวงตั้งแต่แรกไม่เป็นไร มะเขือพวงก็สุกมั่งไม่สุกมั่งก็กินได้ ผัดแห้งๆนะคะผัดแห้งๆจะได้อร่อยอร่อย เดี๋ยวเราค่อยใส่มะเขือพวงนะจ๊ะทุกคนจ๋า เสร็จแล้วจ้าทุกคนจ๋าเสร็จแล้วเราก็มาใส่ใบมะกรูดเอ้ยใส่ใบโหระพาเลยนะจ๊ะ ใส่ใบโหระพากันเลยจ้า ใส่ใบโหระพากันเลยนะจ๊ะ เพื่อให้มันอร่อยนะจ๊ะผัดพริกแกงปลากระเบนย่างเนาะเรียกอีกอย่างก็ปลาเปี๊ยก ตัวเดียวกันนะจ๊ะทุกคนมามาอร่อยด้วยกันจ้ามาอร่อยด้วยกันนะจ๊ะมา แซ่บหลายเด้อ มาเด้อจ้ามาเด้อมากินน้ำกันจ้า